นี่คือช่วงแรกนะครับแนะนำหนังสือนิดนึงนะครับเผื่อใครอ่านตามหมอมีหลายคน DM มาหาหมอนะบอกว่าอ่านหนังสือตามหมอดีใจมากดีใจจริงๆนะครับแล้วก็พยายามหาหนังสือที่เราชอบจริงๆมาเมื่อพรสวรรค์ไม่อาจค้ำจุนความฝันของคุณได้นะครับนี่คือชื่อหนังสือนะครับเป็นหนังสือเก่าพอสมควรแต่ไม่เก่าจนเกินไปเชื่อว่ายังหาอ่านได้นะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การไร้โชคไร้ทรัพย์แต่เพราะเราไม่ได้ตั้งเงื่อนไขให้ตัวเองตั้งแต่แรกคนคนหนึ่งเมื่อไม่ได้ตั้งเงื่อนไขให้ตัวเองก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะขออะไรจากโลกใบนี้คนเก่งไม่น่ากลัวแต่น่ากลัวคือคนเก่งที่พยายามอย่างไม่หยุดยั้งตั้งหากนะครับหนังสือเล่มนี้ก็เล่าถึงเรื่องของข้อจำกัดในความสามารถอะไรบางอย่างของเรานะครับถ้าเราตั้งเป้าไว้แล้วเรารู้สึกว่าความสามารถมันไปไม่ถึงบางทีมันก็บั่นทอนกำลังใจเหมือนกันถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับมันก็จะทำให้เรามีเรี่ยวมีแรงมีกำลังใจในการสู้ต่อไปมากขึ้นนะครับมีที่พับไว้บางช่วงบางตอนเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับบนโลกใบนี้มีเรื่องเล่าสร้างแรงบันดาลใจอยู่มากมายบทสรุปของทุกเรื่องที่เราเห็นนั้นสวยงามเหมือนรูปที่ผ่านการรีทัชด้วย Photoshop น้อยเรื่องนักที่เราจะรู้ว่าระหว่างทางพวกเขาเจออะไรบ้างกว่าจะสำเร็จนะครับนี่คือประโยคสั้นๆในหนังสือเล่มนี้นะครับใครที่มีความฝันและรู้สึกว่าความสามารถไม่มากพอหมดกำลังใจเล่มนี้ช่วยได้มากเลยนะครับเป็นหนังสือแปลนะคนเขียนชื่อเถอลี่ตูสิงเตอเมา ผิดขออภัยด้วยนี่เป็นคนจีนนะครับแต่แปลมาแล้วอ่านง่ายนะครับฝากไว้ด้วยนะเมื่อพรสวรรค์ไม่อาจค้ำจุนความฝันของคุณได้นะครับเป็น bestseller ด้วยนะครับหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ
สวัสดีครับ
อันดาเป็นชายหนุ่มอายุเท่าไหร่ลูก
ตอนนี้21ปีครับผม
21 ปีนะครับโอ้เรื่องราวของอันดาเล่าให้เราฟังระบายออกมาได้เลยลูก
คือตอนเด็กอะผมมีพ่อเป็นแบบช่างยนต์แล้วก็แบบมีแม่เป็นรับจ้างทั่วไปเป็นแม่บ้านแล้วก็มียายที่แบบคอยดูแลผมครับอยู่กันทั้งหมด4คนครับผมก็แบบเป็นครอบครัวที่ก็มีความสุขดีครับจนแบบเหมือนพ่อเขามีอู่ซ่อมรถใช่ไหมแล้วแบบด้วยความเป็นเด็กก็แบบเล่นไปเล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยจนก็ไปค้นกล่องเครื่องมือของพ่อครับผมสิ่งที่เจอก็คือผมไปเจอโทรศัพท์อันหนึ่งที่ไม่เคยเห็นพ่อเอามาใช้เลยครับ
ครับ ครับ อืม
ผมก็นั่งเล่นเกมกดในบ้านที่เป็นลูกบอลกลิ้งๆอะครับแม่ก็เดินมาถามว่าไปเอาโทรศัพท์ใครมาอะไรอย่างงี้จนเหมือนแม่ก็เอาไปเช็คครับน่าจะเช็คในรายชื่อครับแล้วแบบเมมชื่อของผู้หญิงไว้อะครับแล้วผมก็เห็นแม่ร้องไห้แต่ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับวันนั้นผมก็นอนเตรียมตัวไปเรียนครับอยู่ดีๆผมก็ตื่นกลางดึกเพราะแบบเหมือนเสียงคนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าแม่ก็จับได้ครับว่าแบบพ่อก็มีผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างงี้มีการแบบทำร้ายร่างกายกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบลงไม้ลงมือกันผมก็แบบต้องนอนกั้นไม่ให้ร้องไห้เสียงดังกลัวเขารู้ว่าเราแบบร้องไห้อย่างเงี้ยครับจนแบบก็กั้นถึงจุดหนึ่งมันก็ไอออกมาครับเหมือนเรากั้นเกินพอพ่อแม่รู้เขาก็หยุดทะเลาะกันพ่อก็ออกจากบ้านไปอย่างงี้ครับตอนนั้นมันก็ประมาณเช้าๆครับแม่ก็มาอาบน้ำให้ผมส่งผมไปเรียนอย่างเงี้ยครับแม่ผมอาบน้ำให้ผมแล้วแบบเลือดยังไหลอยู่อะไรยังไหลอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แม่ก็ร้องไห้ตอนนั้นผมก็ทำตัวไม่ถูกมากๆเลยครับ
อืม ตอนนั้นอันดาอายุเท่าไหร่อะครับ
น่าจะอยู่ประมาณสักป2ป3ประมาณนั้นครับ
โอเค
เหมือนความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เริ่มไม่อบอุ่นเหมือนเดิมอะครับมีทะเลาะกันให้เห็นบ้างแต่ถ้าแบบเขาเห็นว่าเรายังมองอยู่หรือแบบอยู่ใกล้ๆเขาก็จะเลี่ยงๆนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ได้ยินเสียงแบบกระจกแตกบ้างเสียงคนกรี๊ดด่ากันอะไรอย่างเงี้ยจนถึงขั้นทำเรื่องหย่าร้างกันนะครับเหมือนเจ้าหน้าที่ที่เขาจะคอยจัดการแบบเกี่ยวกับเด็กที่มีเคสหย่าร้างเงี้ยครับเขาก็มาถามกับผมว่าเด็กอยากจะเลือกอยู่กับใครอะไรเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจว่าผมน่าจะอยู่กับแม่ผมแบบเห็นแม่ทุ่มเทกับผมมากเลือดตัวเองยังไหลอยู่แต่ก็ยังแบบฝืนยิ้มแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบแต่งตัวให้ผมไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแบบขนาดวันนั้นเป็นวันที่แย่สำหรับเขามากอย่างเงี้ยครับเขายังทำแบบหน้าที่ความเป็นแม่ได้ดีมากๆผมก็เลยโอเคผมอยู่กับแม่นะอะไรอย่างงี้จนหย่าร้างกันใช่ไหมครับพ่อก็เอารถไปเอาเงินเอาอะไรหลายๆอย่างไปครับแล้วก็แบบไม่ค่อยเหลืออะไรให้แม่เลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าชื่อที่เป็นรถก็เหมือนจะเป็นชื่อของพ่อครับผมเขาเลยเอาไปหมดเลยก็เป็นช่วงที่ผมกำลังขึ้นเรียนม.ต้นพอดีอย่างเงี้ยครับแม่ผมที่แบบทำแค่อาชีพรับจ้างทั่วไปเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยครับการที่จะต้องส่งเด็กคนนึงขึ้นเรียนม.1
อืม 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 อืม
มันก็มีเรื่องของค่าเทอมค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็หนักมากสำหรับแบบผู้หญิงคนนึงที่ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปเป็นแม่บ้านมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ก็ต้องออกไปทำงานเยอะขึ้นเพื่อแบบส่งผมเรียนแรกๆแม่ก็ยังอยู่กับผมครับแต่ว่าอาชีพรับจ้างทั่วไปมันก็เลี้ยงเด็กคนนึงเรียนม.ต้นก็ยากครับผมได้เห็นแบบแม่ผมตัดสินใจขายพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรที่แบบดูเป็นความสุขของผู้หญิงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเขายอมขายสิ่งที่อาจจะเป็นความสุขของเขาเพื่อแบบส่งผมได้ให้ได้เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับพอถึงจุดนึงถ้าเราขายของไปเรื่อยๆเงินมันก็ใช้เรื่อยๆครับของที่ขายได้มันก็หมดแล้วครับไม่มีสมบัติอะไรให้ขายแล้วอะไรอย่างงี้แม่ก็เลยตัดสินใจเข้ากรุงเทพไปทำงานครับผมแล้วก็ให้ผมอยู่กับยายครับก็เป็นช่วงขึ้นม.3 ม.4 เราเป็นเด็กแบบเล่นการ์ดยูกิก็ติดเกมประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเด็กนั่งหน้าคอมก็แบบมียายมาเอ๊ะกินมะม่วงไหมเอาข้าวเอานั่นนี่มาให้อะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบโอเคก็เป็นแบบชีวิตที่ happy ดีนะอะไรเงี้ยจนมีเหตุการณ์นึงครับบ้านผมกับบ้านยายคือมันก็ห่างกันประมาณนึงก็คือต้องเดินกันมาครับแล้วแบบทางเดินมันก็ไม่ค่อยดีครับมันก็ลื่นๆบ้างครับคนแก่คนนึงเขาก็แบบเกิดเหตุการณ์ที่แบบหกล้มได้อะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่ายายเขาเริ่มเดินไม่ได้ครับจากยายที่แบบคอยดูแลเราอะไรอย่างงี้เหมือนมาดูแลเราไม่ได้อย่างงี้แล้วก็เหมือนแม่ก็บอกว่าให้เราต้องไปดูแลยายนะอะไรเงี้ยด้วยความผมเป็นเด็กติดเกมผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันน่ารำคาญมากเลยนะแบบโอ้โหผมเล่นเกมอยู่ก็ต้องแบบแป๊บเดียวก็ต้องยายต้องไปกินข้าวเย็นแบบลุกมาปิดประตูบ้านเองก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับต้องแบบไปดูแลเขาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมีวันนึงครับผมแบบเล่นเกมเลยกำลังแบบจริงจังเลยผมลืมว่าต้องไปปิดบ้านให้เขาแบบไปหาเขาช้ากว่าปกติเงี้ยครับพอเราไปถึงปุ๊บยายเขาก็บ่นว่าแบบมาช้าเนี่ยจะไม่ได้นอนนั่นนี่นั่นนี่เหมือนตามภาษาคนแก่เขาอะครับ
อืม
ผมก็ feel เหมือนเล่นเกมแพ้มาครับแบบหัวร้อนนิดนึงครับก็เลยแบบบ่นอะไรยายอะไรเงี้ยสิ่งที่ผมเห็นเขาครั้งแรกคือปกติยายแกเป็นคนที่แบบยิ้มแย้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเพิ่งเคยเห็นน้ำตาของยายครั้งแรก
อืม อืม
ผมก็เลยแบบตัดสินใจนานมากเลยว่าแบบผมอยากจะขอโทษเขาไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบอารมณ์หัวร้อนชั่ววูบอะไรอย่างงี้ผมก็เลยตัดสินใจไปอะไรเงี้ยพูดขอโทษไปแต่ยายก็บอกว่าที่เขาร้องไห้อะคือเขาแบบไม่ได้โกรธแล้วนะที่เราพูดไม่ดีอะไรเงี้ยงงเลยว่าเอ้าเราร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เขาร้องไห้อะคือเขาร้องไห้เพราะว่าเขาต้องรู้สึกว่าเขาเป็นภาระในชีวิตคนอื่น
อืม อืม
ต้องคอยแบบให้คนโน้นคนนี้มาดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ผมรู้สึกเรียนรู้ว่าแบบสิ่งที่ทำให้คนเรารู้สึกแย่คือแบบการที่ต้องยอมรับว่าเราอ่ะเป็นภาระของใครสักคนนึงอะไรอย่างงี้หลังจากนั้นผมก็โอเคตั้งใจดูแลเขามากขึ้นอะไรเงี้ยไปตรงเวลามากขึ้นเริ่มแบบมีความสุขกับการที่ได้ไปหาเขาอย่างเงี้ยครับมันเหมือนหนังเรื่องนึงเลยพอเราเรียนรู้จากการที่เราจะมีความสุขกับเขาแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ล้มป่วยทันทีเลยอะไรเงี้ยมีเหตุการณ์นึงเขาเหมือนหน้ามืดล้มในห้องน้ำ 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าเรายังอยู่คนละบ้านอย่างเงี้ยมันดูแลกันไม่ค่อยได้ผมก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ยจนมีวันนึงเขาป่วยหนักจนเข้าโรงพยาบาลนะครับผมก็ไปเยี่ยมเขาไปคุยกับเขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงพูดคำนี้ด้วยความแบบผมอยู่ม.5 แล้วผมไม่เข้าใจเขาพูดว่าแบบทำไมไม่ปล่อยเขาให้ตายที่บ้านทำไมต้องพาเขามาโรงพยาบาลด้วยทำไมไม่เอาค่ารักษาเขาอะมาส่งผมเรียนมันตอกย้ำสิ่งที่แบบเขาเคยทำให้ผมดูว่าแบบการที่ต้องเป็นภาระใครสักคนมันรู้สึกแย่ขนาดไหนอะไรเงี้ยเขาเลือกที่จะแบบยอมไปดีกว่าเพื่อที่จะไม่อยากเป็นภาระอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จากไปครับผมรู้สึกดีมากเลยที่ได้แบบขอโทษเขาถ้าผมไม่ขอโทษในวันนั้นผมก็คงแบบไม่ได้พูดอีกตลอดชีวิตเลยอะไรเงี้ยก็หลังจากยายตายก็ผมก็จบม.6
อืม
ครับผมก็เพิ่งรู้ว่าแม่มีปัญหาหนี้นอกระบบที่แบบกู้มาส่งผมเรียนต่างๆตั้งแต่ม.1 ยันม.6 อะไรอย่างเงี้ยตอนแม่ขายบ้านใช้หนี้อ่ะเหมือนแม่ก็มีเงินมาประมาณนึงผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะบอกว่าแบบลูกต้องใช้เงินประหยัดประหยัดนะต้องแบบเก็บออมนะอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่แม่บอกกับผมคือแม่บอกว่าออกไปใช้เงินหน่อยไหมออกไปเที่ยวไหมอยากกินอะไรไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นผมงงมากว่าแบบผมรู้ว่าสถานะการเงินเราไม่ดีแต่ทำไมต้องอยากให้ใช้โอเคผมก็เลยแบบขอเขาในสิ่งที่รู้สึกว่ามันจำเป็นกับการเรียนมหาลัยเช่นแบบซื้อรถมอไซค์ซื้อโทรศัพท์แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กเครื่องนึงครับชีวิตปีหนึ่งมันก็เริ่มมาแบบแม่มีแม่ส่งค่าเทอมให้ปกติผมก็เรียนของผมไปใช่ไหมครับทุกสิ้นเดือนแม่ก็จะคอยส่งเงินมาให้บ้างอะไรเงี้ยจนความถี่ของการส่งเงินมันเริ่มหายไปแล้วครับกลายเป็น2เดือนทีหรือ3เดือนทีพอไปเรื่อยๆแม่ก็ส่งเงินช้าลงช้าลงจนแบบเหมือนขาดการติดต่อเลยครับเงินที่ผมมีมันก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจแบบต้องหาเงินด้วยตัวเองแล้วตอนนั้นมันเป็นเหมือนคริปโตมันค่อนข้างแรงครับแล้วมันมี
อืม อืม
NFT มันจะมีอาชีพหนึ่งเกิดขึ้นก็คือเหมือนรับจ้างเล่นให้กับนายทุนก็จะได้เงินมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคได้เงินจากตรงนั้นมาผมก็พอใช้ชีวิตช่วงปีหนึ่งไปได้ครับ NFT มันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็พังจริงๆครับแล้วผมก็เริ่มแบบไม่ค่อยมีเงินแล้วจากที่แบบยังพอหาเงินได้กินข้าวทุกมื้อมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนแบบต้องอดมื้อกินมื้อบ้างอย่างเงี้ยครับมันก็มีช่วงเวลาที่ท้อครับผมเจอเหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโกรธแม่ไม่ลงครับคือมันเหมือนมีข้อความทวงหนี้มาทาง LINE ครับเหมือนแม่เอาเบอร์ผมไปค้ำอย่างเงี้ยครับผมก็นึกว่าแบบก็เป็นข้อความเหมือนแบบหลอกทั่วไปว่าแบบคุณมีหนี้ต้องชำระนะ feel เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้มันมีการพิมพ์เป็นชื่อจริงของแม่แล้วก็ส่งข้อความมาผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาแล้วผมก็เลยเข้าไปดูครับปรากฏว่าเป็นคำขู่ครับว่าให้เราอ่ะหาเงินมาคืนนะเพราะแม่เรากู้แล้วก็เหมือนหายไปอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็แนบมาว่าถ้าไม่คืนเงินภายในเวลานี้ผมจะปล่อยรูปนูดของแม่ครับเป็นรูปโป๊ที่แบบแม่เอาไปเหมือน
อืม
feel เหมือนค้ำประกันหรือแบบยอมให้ผู้ชายคนนี้ให้เงินเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเงินนั้นมันก็ถูกส่งมาเป็นค่าเทอมค่าเลี้ยงดูผมในแต่ละเดือนผมก็เลยรู้สึกโกรธแม่ไม่ลงอะครับเพราะว่าเขายอมทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเรามากๆขนาดนี้อะไรเงี้ยผมเลยหาเหตุผลในการโกรธเขาไม่ลงเลยครับเขาคงเต็มที่สุดๆแล้วอะไรอย่างงี้ที่เขาหายไปเขาคงมีเหตุผลนะผมก็เชื่อใจในเขาครับพอปี2แบบเหมือนที่ผมบอกว่าตลาดคริปโตมันก็เหมือนเบาๆลงไปใช่ไหมครับไอ้รายได้ที่ผมเคยหาได้ช่วงปี1มันก็น้อยลงแล้วครับผมก็เลยต้องแบบเริ่มหาพาร์ทไทม์ทำเรื่อยๆครับเป็นชั่วโมงละ30 บาทชีวิตผมตอนนั้นก็คือเราตื่นมา 8 โมงเช้าเราไปเรียนใช่ไหมครับพอตกเย็นเรียนเสร็จเราเข้าพาร์ทไทม์ต่อจนถึงตี 1ถึงตี 2อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ต้องมาทำการบ้านที่แบบเป็นหนึ่งในวิชาเรียนเราต่อมันก็ลากไปถึงแบบตี 2บ้างตี 3ตี 4บ้างผมรู้สึกว่าแบบมันยากมากการที่จะยัดทั้งหาเงินหารายได้ในช่วงเรียนแล้วก็การเรียนแล้วก็สุขภาพการพักผ่อนนี้ครับแต่ผมก็ตั้งใจอยากเรียนให้จบอะครับเหมือนคำพูดที่ยายพูดไว้เขาเคยพูดเล่นๆว่าแบบอยากเห็นเราอะรับปริญญานะอะไรเงี้ยเหมือนผมต้องทำสิ่งนี้ให้ได้อย่างน้อยก็เพื่อยายที่อาจจะคอยแบบมองผมอยู่จากข้างบนอะไรเงี้ยครับผมมีกยศเป็นค่าเทอมให้ครับแล้วก็เขาจะให้ค่าครองชีพมา 3,000 ต่อเดือนผมเลือกที่จะนำไปเป็นค่าหอครับผมส่วนค่ากินผมก็ต้องหาพาร์ทไทม์เอาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับบางวันก็ยังแบบซื้อมาม่าไม่ได้หรือต่อให้ซื้อมาม่าก็ซื้อได้แค่ห่อเดียวก็ต้องแบบแบ่งกินก่อนเข้างานกับหลังเลิกงานอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมีเรื่องอยากจะปรึกษาคือตอนนี้ปี 4มันต้องมีฝึกงานใช่ไหมครับก่อนที่จะเรียนจบผมควรจะเลือกทางไหนดีระหว่างฝึกงานในแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับเพราะว่าค่าครองชีพค่าที่พักอะไรมันอาจจะลองฝืนๆไปต่อได้ให้เรียนจบแต่จริงผมอะอยากไปฝึกงานบริษัทใหญ่ๆแถวๆแบบกรุงเทพปริมณฑลด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความแบบสายงานนิเทศโอกาสหลายๆอย่างมันจะไปกระจุกตัวอยู่ในนั้น ซะเยอะอะครับบริษัทที่มีโอกาสหรือมีแบบ awareness มากกว่ามันจะช่วยให้แบบคนในองค์กรประสบความสำเร็จได้ด้วยผมก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเหมือนถ้าวันหนึ่งผมเริ่มดูแลตัวเองได้เริ่มมีแบบเงินสำรองที่มากพออย่างเงี้ยผมว่าจะตามหาแม่ดูครับยังไงเราก็อยากอยู่กับเขาเขาน่าจะเป็นคนที่ผมแบบเหลืออยู่คนเดียวในชีวิตแล้วอะครับที่เป็นครอบครัวแล้วที่ผมยังไม่หาตอนนี้หรือตอนนี้ยังไม่ดิ้นรนหาก็เพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตผมยังลำบากมากเลยแล้วถ้าเขายังลำบากอยู่ถ้าคนลำบากสองคนมาอยู่ด้วยกันบางทีมันอาจจะยากกว่าหรือเปล่า
อันดาจะปรึกษาพี่ว่าอันดาควรจะฝึกงานที่ต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่พักเรื่องนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะพี่จะบอกอันดาแบบนี้เลยว่าโอ้โหชีวิตอันดาแม่งนี่น่าจะเป็นสายแรกเลยนะที่พี่รู้สึกว่ามันหนักหน่วงมากจริงๆอ่ะพี่อู๋ว่าปะนี่เราเปิดยาระบายมาทั้งหมด 45 EP อ่ะพี่ว่าเรื่องของอันดาแม่งเป็นเรื่องที่รุนแรงมากนะแล้วก็เข้าใจคำว่าต้นทุนชีวิตไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะอันดาเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะเราฟังจากน้ำเสียงของอันดานะเรื่องของอันดาแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยอิมแพคใจพวกเรามากแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่นะพี่รู้สึกว่าในคอมเมนต์ก็มีกำลังใจมากมายให้เองเลยนะอันดาแต่ว่าอันดาเล่าด้วยความที่ไม่ยอมแพ้น้ำเสียงมันรู้สึกว่ามันยังมีเรี่ยวมีแรงสู้อ่ะพี่ถามแบบนี้ว่าเองเหนื่อยไหมวะตอนเนี้ย
ก็เหนื่อยครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมยอมเหนื่อยต่อไปแล้วผมอาจจะมีเงินเดือนหรือหางานได้จริงการได้อยู่กับแม่มันน่าจะหายเหนื่อยไปเลยครับก็เลยเดินต่อไปเรื่อยๆ
พี่จดไว้อันนึงที่พี่อยากจะถามเองคือคุณแม่เป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้ทราบจากเองเมื่อสักครู่ว่าคือคุณแม่หายไปเลยเหรอ
ใช่ครับขาดการติดต่อเลยครับเพราะว่าปกติแม่ไปกรุงเทพก็คือจะคุยกันผ่าน LINE อย่างเดียวแล้วพอหายไปอย่างงี้คือติดต่อไม่ได้เลยครับเหมือนเขาเปลี่ยนเบอร์เพื่อที่จะหนีเจ้าหนี้ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
ที่พักอาศัยที่อยู่ด้วยกันตอนมัธยมครับได้ไปดูไหมฮะ
แม่ขายไปเพื่อที่จะให้ผมซื้อรถซื้อโน้ตบุ๊กซื้อโทรศัพท์ไปใช้ชีวิตในมหาลัยครับก็เลยชื่อก็จะอยู่ในทะเบียนกลางเพราะว่าเป็นคนไม่มีที่อยู่อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็ตามหาไม่เจอเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ญาติอื่นๆนอกจากคุณยายที่จากไปมีอื่นๆไหมที่แบบสามารถเชื่อมโยงกับคุณแม่ได้อะเพราะว่าพี่ว่าน่าจะเป็นห่วงนะคุณแม่
น่าจะยากนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งบั้นปลายชีวิตของยายก็คือลูกๆหลานๆก็ยังไม่ดูแลยังต้องเป็นผมที่แบบเป็นคนคอยแบบเวลาเขาเข้าห้องน้ำผมก็ต้องแบบเช็ดก้นให้ทำดูแลเขาให้อย่างเงี้ยครับแม้กระทั่งงานศพผมก็ไม่คิดว่าจะไม่มีใครมาดูแบบแม้กระทั่งวันสุดท้ายของยายเลยอะไรเงี้ยมีแค่ผมอยู่ตลอดทุกคืน
นี่คือและปัจจุบันเองเท่าไหร่นะ21เหรอ
21ครับผม
โหเหี้ยมึงแม่งเก่งว่ะอันดาหนึ่งเรื่องที่พี่นับถือใจเลยคือเองเป็นคนที่เป็นนักสู้เลยอะหัวจิตหัวใจเองแข็งแกร่งมากพวกเรารับรู้นะที่เองบอกว่าทุกวันนี้เองกู้เพื่อการศึกษาเลยส่วนการใช้ชีวิตเองเหนื่อยมากพี่เข้าใจเลยว่าทำงานเพื่อหาเงินกินข้าวถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ทุกวันนี้มึงทำงานพาร์ทไทม์อะไรบ้างวะ
ก็เป็นแบบเสิร์ฟขนมในร้านชงน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เคยเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านเหล้าด้วยครับ
เอาจริงๆพี่ฟังแล้วพี่ impact มาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เรื่องคุณยายแล้วก็ เรื่องคุณแม่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เองยังเป็นเด็กมากที่จะต้องรับมือกับเรื่องพวกเนี้ยว่ะพี่นับถือใจที่เองน้ำเสียงเองแข็งแรงมากแล้วก็แข็งแกร่งมากจริงๆที่รับมือกับมันได้อะอย่างที่เองบอกเลยว่าต้นทุนมันไม่เท่ากันจริงๆอะนี่คือหนึ่งเรื่องแรกนะคือพี่เป็นกำลังใจให้กับชีวิตของมึงจริงๆนะมึงต้องสู้นะเว้ยแล้วก็มีกำลังใจมากมายที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ที่ส่งให้เองนะส่วนเรื่องที่เองอยากจะปรึกษาคือณปัจจุบันเองอยู่ปี 4เองจะต้องฝึกงานสายนิเทศกำลังเลือกว่าจะไปสู้ที่กรุงเทพหรือว่าฝึกที่ต่างจังหวัดดีเพราะรู้สึกว่าที่กรุงเทพมันมีการเติบโตได้มากกว่าถูกต้องปะ
ถูกต้องครับผม
เองเรียนนิเทศอะไรวะมันมีเหมือนเป็น major เป็นเหมือนระบุสาขาอะไรพวกนี้ปะ
เชิงของครีเอทีฟครับผม
ครีเอทีฟนะโอเคพี่ว่าอันหนึ่งเลยก็ต้องยอมรับว่าสายงานนิเทศอะเรื่อง connection อะมันค่อนข้างสำคัญมากเรียนจบที่เดียวกันมาเฮ้ยมึงมาทำงานกับกูเฮ้ยมึงฝึกงานกับกูมึงทำงานต่อได้เลยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญแต่พี่รู้สึกว่าเป็นครีเอทีฟอะเองเก่งจริงเองมีผลงานจริงๆอะอยู่ที่ไหนคนจะมองเห็นเองนะอารมณ์เหมือนพี่เคยอ่านหนังสือเจอเขาบอกว่าถ้าสมมติเป็นคนเก่งมากๆอะมันจะเหมือนตะปูอะพอเก่งมากมันก็ยิ่งสูงขึ้นจากพื้นมาเรื่อยๆอะวันหนึ่งมันจะมีคนเตะโดนแล้วมันก็จะเป็นที่เห็นของทุกคนโดยเฉพาะในปัจจุบันนะมันมีโลกโซเชียลอะสิ่งที่ทำให้เห็นผลงานเองเยอะแยะมากมายอะมันสามารถทำได้เว้ยแล้วเป็น portfolio ของเองได้เองลองคิดงานมาสักชิ้นหนึ่งแล้วลองทำลงโซเชียลดูพี่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะทำให้เห็นผลงานเองนะเพราะพี่รู้สึกว่าด้วยต้นทุนชีวิตอย่างที่เองบอกนะปัจจุบันอะมากรุงเทพมันจะยิ่งเหนื่อยว่ะมันจะยิ่งค่าเดินทางค่าครองชีพอะไรต่ออะไรอะพี่ว่ามันทวีคูณกว่าต่างจังหวัด3เท่าตัวมันเป็นไปได้เยอะแยะมากมายเลยมันจะยิ่งเหนื่อยแล้วมันจะยิ่งท้องานที่ชอบคือเป็นครีเอทีฟเลยใช่ปะ
เป็นสายภาพยนตร์ก็ได้ครับครีเอทีฟก็มีความชอบเหมือนกันครับ
นึกออกเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่ามันมีคนเห็นงานเองได้ผ่านโซเชียลอ่ะมันไปถึงกันได้อ่ะโดยที่ถ้าให้แนะนำด้วยข้อมูลทั้งหมดที่มาพี่ว่าการเข้ากรุงเทพแม่งลำบากแต่ว่าไม่ได้ชี้นำว่าเข้ามาไม่ได้นะเว้ยเข้ามาได้แต่ว่ามันจะยิ่งเหนื่อยมันจะยิ่งท้อแล้วมันก็โอ้โหขนาดอยู่ที่นู่นเองบอกว่ามาม่ามึงยังซื้อไม่ไหวเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยมันค่าหอพักค่าเดินทางค่าอะไรอีกแม่งเหนื่อยมากๆแต่ว่าก็เป็นแค่คำแนะนำว่ะไม่ใช่ชี้นำพี่ว่าสายงานนี้เติบโตได้ถึงแม้อยู่ต่างจังหวัดเป็นไปได้เพราะว่ามันเห็นงานผ่านโซเชียลมันดูกันได้เพื่อนพี่อู๋มีอะไรแนะนำไหมในฐานะมึงก็ครีเอทีฟเหมือนกัน
โดยปกติสมมุติเวลาถ้าเราแบบว่างจากการทำงานพาร์ทไทม์คืออะไรอะครับ
นอนครับ <laughs> เพราะว่าเวลามันชนกันจริงๆอะครับแบบ
ครับ
entertainment เล็กๆของผมน่าจะมาจากในคลาสเรียนนะครับแบบเหมือน enjoy กับเนื้อหาอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยดูได้เรียนไปด้วยแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งใน entertainment ในชีวิตผมเดียวที่แบบมันจะไปกับอย่างอื่นได้ครับเพราะว่าถ้าเราทำพาร์ทไทม์เราแทบจะไปแบบเล่นโทรศัพท์หรืออย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
เอาเป็นแบบนี้ไหมครับอย่างที่พี่อุ่นแนะนำพี่ว่ามันก็ดีนะครับตอนเนี้ยคนที่ ทำ TikTok หรือเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น influ อ่ะมันทำได้ง่ายด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าแต่สมมุติถ้าพี่คิดเร็วๆพี่อยากให้อันดาอาจจะลองทำคอนเทนต์แบบว่าถ้าเราอยากเรียนนิเทศ1วันที่เราเรียนนิเทศเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างทำเป็นคอนเทนต์เลยหนุ่มนิเทศอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ว่ามันอาจจะช่วยอันดาหารายได้เพิ่มเติมได้นะครับ
เบื้องต้นพี่ว่าเองต้องมีช่องทางในการให้คนเห็นผลงานเองก่อนเว้ยอันดา อย่างที่พี่อู๋บอกเลยทุกวันนี้แม่งมือถือเครื่องนึงมันสามารถสร้างผลงานดีๆได้อะแล้วถ้าเองมีผลงานที่ทำให้คนได้รู้จักเองว่าอันเนี้ยหนุ่มอันดาเป็นคนคิดเนี่ยมันจะมีคนมองเห็นเองแล้วก่อนอื่นเองต้องมีช่องทางพวกนี้ก่อนแล้วเนี่ยอย่างที่พี่อู๋บอกพวกเราช่วยกันแชร์พวกเราช่วยกันดูได้เปิดช่อง YouTube หรือว่า Facebook อะไรพวกเนี้ยช่วยได้เว้ย
อืมครับผม
นี่คือเบื้องต้นนะมึงลองไปพิจารณาดูเองว่าอยู่ที่นั่นหรือว่าบุกเข้ากรุงเทพนี่ก็เหนื่อยหน่อยค่าครองชีพสูงวุ่นวายเดินทางยากที่พักแพงมากมายแต่ที่นู่นก็อาจจะ connection น้อยหน่อยแต่ก็สามารถดำรงชีวิตได้ง่ายขึ้นลองเลือกดูแต่เหนือสิ่งอื่นใดมึงต้องสู้นะหนึ่งเลยคือฟังจากน้ำเสียงแล้วเองเป็นนักสู้มากนับถือใจเองจริงๆว่าที่เป็นเด็กอายุ21ปีแล้วสู้มาได้ขนาดนี้ด้วยน้ำเสียงที่พี่รู้สึกว่าเองยังไม่รู้สึกว่าท้อใจเลยอ่ะเป็นเสียงที่เป็นนักสู้จริงๆเองเก่งมาก respect เลยแล้วก็สู้ต่อไปนะน้องชาย
ครับพี่ชาย
ได้พูดแล้วสบายใจขึ้นไหมวะพี่พยายามเป็นผู้ฟังที่ดีเพราะว่าพี่ว่ามันน่าจะอัดอั้นตันใจนะเรื่องพวกนี้เนาะ
จะบอกว่าแบบผมอัดอั้นมากๆเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนผมพูดกับคนรอบตัวไม่ค่อยได้ผมไม่อยากใช้ชีวิตโดยที่คนอื่นมาสงสารหรือมาแบบทำดีด้วยเพียงเพราะว่าเราเหมือนดูน่าสงสารอะไรเงี้ยครับผมอยากให้เขามองผมในฐานะคนคนหนึ่งที่ก็มีปัญหาในชีวิตของตัวเองอะไรอย่างนี้มากกว่าครับแล้วเรื่องวันนี้คือผมก็ได้ปล่อยหมดแล้วรู้สึกแบบโล่งมากครับเป็นยาระบายจริงๆของผมเลยครับผม
พี่ดีใจนะพี่ดีใจ
ก็เนี่ย อยากแบบขอบคุณพี่อูนที่แบบคอยเป็นที่ระบายให้ผมแบบรวมถึงคอยแนะนำหนังสือดีๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับวัยรุ่นผ่านผลงานเรื่องโฟคิงด้วยครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากพี่ดีใจนะพี่ดีใจจริงๆพี่ไอ้เหี้ยอู่นี่ใครอะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเรื่องคุณแม่นี่พี่มาร์คเป็นแบบว่าดอกจันไว้เลยนะถ้ามึงข้ามไปเนี่ยพี่อยากรู้มากว่าคุณแม่เป็นยังไงแต่ว่าพอว่าเองบอกว่าคุณแม่หายไปเนี่ยพี่ว่าก็น่าเป็นห่วงนะมึง
ความเป็นห่วงก็มีครับแบบความเป็นแม่ลูกกันแต่ว่ามันเป็นห่วงอย่างเดียวแต่ว่าเราไม่สามารถ take care ดูแลเขาได้เลยอะครับได้แบบสถานการณ์ตอนนี้
วันหนึ่งถ้าสมมติว่ามึงอยากสร้างงานอะไรอ่ะ create content อะไรประมาณเนี้ยที่ทำสมมติไปทำเป็นหนังสั้นหรือว่าทำเป็นคลิปสั้นๆอะไรพวกเนี้ยมึงต้องการกูอ่ะพี่ไปเล่นให้ฟรีเลยโอเคไหมเราทำสัญญากันตรงนี้โอเคปะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
แต่ เอาง่ายๆถ้าสมมติวันหนึ่งมึงเข้ามากรุงเทพนะโอเคปะ
ครับผม
เรานัดกันถ้ามึงต้องการทำคลิปเคลิปอะไรพี่จะช่วยมึงอย่างเต็มที่เลยโอเคไหมแล้วมึงมาเปิดไลฟ์ดูแล้วก็เปิดที่มันเป็น live chat ไปด้วยอ่ะมันมีกำลังใจแล้วก็ชื่นชมมึงมากมายนะไออันดา
ครับผมเดี๋ยวผมไปย้อนดูในแชททุกแชทเลยครับขอบคุณครับ
ได้ พี่อู๋มีอะไรพี่
อันดาครับอันดามีช่องทาง Facebook ติดต่อไหมครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องราวของอันดาคนที่เขาเป็นชาวเน็ตของโคตรคูลอะครับเขาก็อยาก
ต้องการครีเอทีฟอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เขาอาจจะต้องการครีเอทีฟหรือเขาอาจจะเปิดร้านมีเขาอยากมีคนมาเป็นพนักงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยเผื่อ
อืม
ลองคุยกันแล้วเผื่อเราจะได้หารายได้เพิ่มมีงานเพิ่มอันนี้คือถือว่าเราช่วยกันนะอันนี้พี่ไม่ได้มองว่าอันดาน่าสงสารหรืออะไรพี่มองอันดาเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็
อืม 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 อืม
เราจะได้ช่วยเหลือกันได้ครับ
อืม
ขอบคุณครับเป็นIG ได้ไหมครับ
ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองบอกครับเดี๋ยวพี่ให้แอดมินปักหมุดแล้วก็คนที่อยู่ในเน็ตชาวแชทลองทักไปหาน้องดูนะครับ DM ไปหาน้องดู
อืมอืมอืม อืมอืม นี่คืออันดามึงหล่อด้วยนี่หว่า
ขอบคุณครับ
โอ้โหไอสัตว์มึงไม่ธรรมดาแล้วอันดาโหนี่ถือว่าโคตรคูลเราทำงานไวมากโดยน้องป๊อปนะครับเปิดวาร์ปสดๆ21ขวบใช่ไหมอันดา
21ครับผม
21ขวบเชื่อว่าวันหนึ่งท้องฟ้าจะสวยงามนะช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ฝนกระหน่ำตกแต่ฝนซามึงจะเจอสายรุ้งน้องชาย
ครับผม
วันหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันถ้าต้องการให้พี่ช่วยเหลืออะไรกูยินดีแล้วกูไม่คิดตังค์แน่นอน
ขอบคุณครับ
มีอะไรอยากบอกชาวเน็ตหรือว่าอยากพูดอะไรก่อนวางสายได้เลยนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่พิมพ์เลยครับผมจะอ่านทุกกำลังใจเลยครับขอบคุณนะครับผมไม่รู้ว่าแบบมีคนที่กำลังเจอเรื่องที่มันก็ขรุขระในชีวิตแบบผมอยู่หรือเปล่าให้คิดซะว่าผมก็เดินคู่กันไปในทางที่มันอาจจะไม่ได้เรียบหรูมากก็อย่างน้อยก็คิดว่าผมเป็นเพื่อนที่เดินทางไปหาเป้าหมายที่อาจจะแตกต่างกันในนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ใครเหนื่อยใครท้อฟังเรื่องอันดาเราก็จะรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยๆที่สุดเรามีคนที่กล้าหาญแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้เราได้สู้ต่อไปได้เหมือนกันขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่แชร์ในวันนี้นะอันดาน้องชายมีโอกาสคุยกันน้อง